เทพผู้ถูกลืม Nahida หรือท่านหญิงคูรูฟานาริ เอาเราสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมชิงนะวันนี้ในเกมของ Genshin Impact เหมือนเดิมนั่นเองใช่ เอานะก็วันนี้นะก็มีเรียกว่าอะไรมีการอัปเดตใหญ่อย่างหนึ่งที่มีชื่อว่า ไม่มีชื่อว่ามันคือ patch มันคือ patch ที่เท่าไหร่วะ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ดู patch ด้วย3.2ใช่ไหมเออใช่3.2ก็นะครับก็ภายใน patch นี้นะครับก็มีการอัปเดตตัวละครที่มีชื่อว่า Nahida กับ ตัวอะไรกับ rerun ของ โยอิมิยะใช่ผมไม่เปิดโยอิมิยะหรอกใช่ผมไม่เปิด ผมจะเปิดน้องเอาพูดคือพูดตรงๆนะครับคือผมไม่ได้อยากได้ Nahida ใช่ตอนแรกๆนะแต่พอผมเห็น teaser นี้ปุ๊บ โอเคผมเปลี่ยนใจแล้วผมเปลี่ยนใจใช่ผมเปลี่ยนใจจริงๆตอนแรกนะคือผมอยากได้ทาทาเลียหรือไอชายนั่นเองไอชายที่แม่ง นี่อะไร กายกันต่อสู้นั่นแหละ คือผมอยากได้มากแต่ว่าไอ้นี่เรียกว่าอะไรอะ ด้วย teaser ที่ผมแสดงขึ้นไปเมื่อกี้นะก็คือผมเปลี่ยนใจแล้วใช่ ส่วนชายนี่ก็ เรียกว่าอะไร ไป รออีกรอบหนึ่ง Nahida นะครับคือจะเติบโตด้วยด้านความชำนาญธาตุใช่ความชำนาญธาตุอาวุธที่ใช้ก็ ความจริงมันใช้ได้หลายหลายอาวุธแหละนะผมส่งรูปเดี๋ยวผมเรียกว่าอะไรตัดแปะรูปเอาไว้ให้ตรงหน้าจอเลย โอเคเห็นไหมโอเค ส่วน artifact นะครับคือสามารถใช้ได้หลายอย่างเลยนะ สองอันนี้สองอันนี้ ใช่หรือเปล่าวะ คือ ใช่ น่าจะใช่แหละ ทุกคนอาจจะเห็น artifact กากๆผมกากๆนะครับก็ไม่ต้องสนใจนะครับเนื่องจากเรียกว่าอะไร ผมพยายามฝึกความสามารถแล้วแต่ดวงผมเรื่อง artifact นี่ไม่ไหวจริงๆใช่ไม่ไหว พรสวรรค์นะก็คือจะมีสามพรสวรรค์ใช่พรสามพรสวรรค์ การโจมตีปกตินะคือการโจมตี4ครั้ง การชาร์จโจมตีก็คือธาตุไม้วงกว้างนั่นแหละคือปกติเลย2 3แล้วก็4เรียบร้อย1 2 3แล้วก็4เนี่ยน่ารักด้วยเห็นไหม โอเคเฟิร์นการชาร์จโจมตีก็แบบนี้เลย โอเคพรสวรรค์ต่อมานะก็คือ off of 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 glam of glam of glam to now อัด to know อัด to now ผมอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันใช่ คือไอ้นี่นะคือสามารถกดครั้งเดียวได้ใช่ฝึก สามารถกดครั้งเดียวได้หรือกดค้างก็ได้การกดครั้งเดียวนะก็คือ กดแบบนี้เลย ส่วนกดค้างนะครับก็รอ cooldown ก่อนชั่วคราวนี่เลยนะครับใช่สามารถด้วยเชื่อมต่อสูงสุดได้8ตัวล็อกได้8ตัวนะสูงสุดนะ วันสุดท้ายคือ Reroute Folly Hard รีลูรีลูรีลูซอรี่ hard ถูกไหมก็ขออภัยอ่านผิดยังไงก็ขออภัยเหมือนเดิมนะครับผม พื้นที่ของเรียกว่าอะไรมันจะสร้างโดมนะซึ่งไอโดมเนี่ยมันจะ เรียกว่าทำปฏิกิริยาธาตุไฟธาตุไฟฟ้าแล้วก็น้ำซึ่งแต่ละปฏิกิริยานี้ก็คือ โหดทั้งนั้นเลยเมื่อ Nahida อยู่ในไอ ulti โดมเนี่ยจะสร้างความเสียหายของ เรียกว่าอะไรของไอ้กล้องใช่กล้องไหม ใช่ไหมใช่กล้องแหละ ไอ้ skill เนี้ย ที่เกิดขึ้นกับด้วยจะสร้างปฏิกิริยาเกี่ยวกับไฟใช่อันนี้ ส่วนนั้นก็คือมันจะเกิดเรียกว่าอะไรมัน ulti อ่ะไม่ใช่ ulti ไอเนี่ย เอาง่ายก็เหมือนกับไฟแหละเหมือนไฟเป๊ะเลย ส่วนน้ำก็คือจะเพิ่มเวลาคงอยู่ของ ไอ้ดอกไม้ไอ้ดอกเวนนั่นนะไอ้ดอก ดอกมะเฟือง ใช่ดอกมะเฟืองแหละก็แบบนี้เลยครับผมแอนิเมชัน
私のお家にいらっしゃい。
นี่ บอกเลยว่าสวยสดงดงามแล้วในจังหวะที่เดินนะก็คือ เรียกว่าอะไรจะมีรอยเท้าของพืชด้วยเห็นไหมเนี่ยผมก็เป็นเทพไม้จริงๆผมลืมบอก Nahida นะครับคือเทพไม้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เอ้ยผมบอกอย่างวะผมน่าจะบอกแล้วแหละใช่เรื่องความจำผมเรื่องอะไรผมจำไม่ค่อยได้อยู่ด้วยส่วนความลับของ Nahida อีกอย่างหนึ่งครับที่ ทุกคนอาจจะรู้หรือไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทุกคนรู้หรือเปล่า สรุปรู้หรือไม่รู้วะเนี่ย ก็คือไอ้ skill กล้องนี่นะครับคือใช่มันสามารถใส่ NPC ได้ไม่ว่าจะกดค้างหรือจะกดธรรมดา มันสามารถอ่านใจของ NPC ได้ทุกคน
うむ。
ไม่ถูกนะไม่ว่ายังไงก็ถือว่าไม่ถูกต้องนะ
計算が合わない。どう計算しても合わないな。
เห็นไหมทุกเห็นไหมทุกคนใช่มันพูดคุยกับ NPC ได้ด้วยหรืออ่านใจไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ความจริงพูดคุยมันก็มีให้กดอยู่แล้วนี่หว่าผมคิดว่ามันอ่านใจมากกว่านะนี่นะครับทุกคนใช่เนี่ยอย่างสาวน้อยวันนี้เฝ้าทุกเรื่องอะไรไม่รู้ สงสัยผัวตายมาหรือเปล่าช่างมัน
やはり
พูดคุยกับพืช
植物を相手にした方がずっと楽です。
ยังง่ายกว่าไฟอีก นะเองคุยกับพืชเหรอไม่ผมก็คิดว่าไม่แปลกหรอกเพราะว่าพืชมันไอ้นี่เรียกว่าอะไร
研究できるといいのに。
มันเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนี่จริงไหมใช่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 คุณช่างตีดาผมขออ่านใจหน่อย
子供たちが元気であることを願おう。
หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ หวังว่า แป๊บนึงนะ ขอพากย์เสียงให้แก่ๆนิดหน่อยเดี๋ยวนะ มันไม่แก่นี่หว่ามันหนุ่มๆอยู่เรียกว่าเหมือนตาลุก หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีเนาะ ก็ประมาณนี้เนื้อที่ผมไม่ได้บอกนะก็คือมันสามารถอ่านจิตได้เฉพาะคนที่มีอาคาชาเท่านั้นไอ้นี่ผมน่าจะคิดว่า น่าจะมีอาคาชาเท่านั้นนะเพราะว่าผมเรียกว่าผมเคยลองกับประเทศอื่นแล้วอะใช่ประเทศอื่นอย่างหลีเย่แบบนี้ไปหลีเย่ก็ได้ใกล้สุด หรืออินาซึมะแล้วก็มอนแตด มันจะอ่านใจไม่ได้อะใช่มันจะอ่านใจไม่ได้เลยแต่ ไอ้ซูเมรุมันอาจจะได้แปลว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับอาคาชา ใช่ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับอาคาชานะ ก็น่าจะตามไอ้นี่ตามเนื้อเรื่องของไอ้นี่เลยอะ เนื้อเรื่องไอ้เนี่ย เนื้อเรื่องของซูเมรุอะใช่ ถึงแม้ว่าผมเรียกว่า
手をつなぎましょう。
จะอ่านเนื้อเรื่องจะอ่านยังไม่จบก็ตามเถอะ เนี่ยครับ ใช่ มันใช้ไม่ได้เห็นไหม มันน่าจะใช้ได้เกี่ยวกับคนที่มีอาคาชาอย่างเดียวเท่านั้นแหละเนาะ สำหรับวันนี้นะก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็ ผมลืมบอกนะครับคือไอ้นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นตัวเดียวหรือเปล่าที่มันไม่สามารถพูดคุยได้ ใช่ จุด dot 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 ไม่ใช่พูดคุยดีคือเรียกว่าอะไรอ่านใจไม่ได้ ใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมใช่ ขอวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคน bye bye อย่าลืมเรียกว่าอะไรกดติดตามให้ด้วยนะครับผม